ปล่อย
ทิปของกูอะ
ทิปอะไร
เวลามึงได้เงินมาเนี่ยมึงต้องแบ่งกูคนละครึ่งเข้าใจ
ไม่มีทางอ่ะเขาทิปให้ฉัน
ทิปให้มึงเหรอ ฮะ ทิปให้มึงเหรอ จำไว้เลยนะ ถ้ามึงรับแขกเนี่ยแล้วมึงได้เงินมา มึงต้องแบ่งกูคนละครึ่ง ถ้ากูรู้ว่ามึงอมกูเนี่ย อมมึงหมดแน่
กูไม่ทำกับมึงละมึงจะไปไหนก็ไปไม่ต้องมายุ่งกับกู
นี่มึงจะเลิกง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
ก็มึงไม่รักษาสัญญาสักอย่าง กูไม่ทำกับมึงละ
มึงไม่ทำกับกูเหรอฮะ มึงไม่ทำกับกูเหรอ
อ่ะ
มึงจะเล่นงี้กูใช่ไหม
อ่ะ
ได้ มึงเออเองนะ มึงเห็นนี่ไหม ฮะ แหกตาดูมึงเห็นไหม มึงอยากให้คลิปของมึงเนี่ย ว่อนในโลกโซเชียลไหมฮะ หน้าชัดหลังชัดเลยนะมึง
ไอ้ชั่ว
ก็ไม่รู้สินะ ว่ากูชั่วหรือมึงโง่
ไอ้ชั่วปล่อยกูไม่ต้องมายุ่งกับ
หุบปาก ถ้าขืนกูได้ยินเสียงมึงลอดออกมานิดเดียวนะ กูถีบลงจากรถแน่ เข้าใจไหม เงียบ ฮึบ ขึ้นรถ
ค่าตัวกูอะอยู่ไหน ห้าพัน
ใช่ห้าพัน
หมายความว่ายังไงแค่เนี้ย
ค่าตัวมึงหมื่นหนึ่ง หักกับกูคนละห้าพันไงแบ่งกัน
ค่าตัวกูมันไม่ใช่แค่นี้
มึงทำไมเรื่องมากจังเลยวะ มึงลองไปถามเด็กในคลับดิ ว่าเขาได้ถึงหมื่นไหม มึงได้หมื่นหนึ่งเนี่ย ก็บุญของมึงแล้ว แล้วที่สำคัญ คืนนี้ กูก็จะเอามึง กูขอลองเช็คของหน่อย ว่ามึง ราคาหมื่นหนึ่งจริงเปล่า
สิทธิ์ของฉันที่ฉันจะคิดว่าชีวิตให้เป็นดังฝันอยากจะทำฉันก็จะทำเลือกมันแล้วไม่ขอเปลี่ยนใจ อยากจะมีฉันต้องได้มี มากกว่านี้แล้วจะทำไม ผิดตรงไหนที่ใจต้องการจะฝันไกล ต้องดีกว่าเดิม ถ้ายังมีลมหายใจ